ไม่ให้นอนเลย ก็นอนในห้องน้ำ ที่ผ่านห้องน้ำด้วย และที่สำคัญ ห้ามกินน้ำซุปของออร่ากระถาง ห้ามกินหมด ของออร่า ยกไปให้ออร่านะ ที่สำคัญ เอากระถางขยะมากั้นแทน
นี่มันถังขยะ
ห้าม นะเอา ไปอยู่คนเดียว
ให้กินน้ำอะไรคะ
อาม่า ต้องกินต้อง รอ เวลา หิวน้ำก็ เวลาทำอะไรสิ่งอย่างๆก็ต้อง ระวัง ให้อาม่าโดนผีกัด ถ้ามากินน้ำซุปกัน ไม่ต้อง ไปดูกัน ห้ามออกไปทีหลังนะ
ค่ะ
ต้องอยู่ในห้องครัวห้องนี้ ที่สุด มีจานแก้วเอาไว้ให้ดื่มน้ำมีจานพลาสติกให้น้องเล่น ที่สำคัญที่สุดห้ามเล่น
อ๋อ แล้วให้ทำไงคะ
ที่สำคัญที่สุดอีกก็ห้ามเล่นมีด
อืม
ห้ามเล่นถือช้อนวิ่ง ห้ามเล่นจานแก้วห้าม เอาตะปูเคาะแก้ว และ สำคัญที่สุดอีก ห้ามเอามือแหย่ลงไปในเครื่องซักผ้าที่มันปั่นเสื้อผ้าอยู่ นิ้วขาด
อืม
ห้ามสัม
กินกินอะไรได้มั่งคะ
ก็ทำเอง
ทำอะไรมั่งคะ
ทำข้าวเองทำอะไรเองช่วยเก็บกวาดบ้าน เวลาจะเก็บกวาดบ้านก็ไปในห้องเก็บของแล้วก็เอามาเก็บกวาดบ้านตัวเอง
อืม
ไม่ให้ออกไปบ้านโอโซนเอา
แล้วไปนอนได้ไหมคะ
กินน้ำซุป
ไปนอนได้ไหมคะ
อ่ะ เจ๊ป้อนสองคำ อ่ะ พวกนะ กินเองนะ